พาดเป็น ขาหัวเข่างอจะจับคอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้มาไม่ให้ส้วมให้เสียนแม่ตรวจอดตรวจใจมาเลยอะไรของมึงเองอ่ะ
น้ำครับ
ใครต้องการ
เฮียครับ
กูยังไม่พูดคำเสนอนะไอ้เหี้ยมึงเห็นกูกำลังข้ามเข่งกับการคิดเลขอยู่อะ
เฮียครับ
มีอะไรจะพูดอีกอะ
ผมอยู่กับเฮียมา3 ปีแล้ว
แล้วไง
เมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นชกครับ
โอ้โหมึงเอาส่วนไหนของสมองมาคิดคำถามนี้ฮะ มึงจะชกมวยเหรอ
ครับ
แค่มึงยืนประคองให้ลมหายใจถึงวันพรุ่งนี้ก็หรูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินแค่4 5 9มึงก็เป็นรวมแล้วมึงรีบจะมาชกมวย ให้มึงไปซื้อข้าวมันไก่ปากซอยหายไปเกือบ3 ชั่วโมงไอ้สักไปเป็นลมกลางซอยดีนะไอ้พวกซาเล้งเก็บขยะเห็นอ่ะไม่งั้นมึงตายอ่ะดวงมกขึ้นตาตายไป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  ไปยืนแย่งอากาศหายใจไอ้เหี้ยเอาแก้วมึงไปแล้วกูไม่ต้องการหรอก
ไม่กินเหรอครับ
เก็บไปกินเองไอ้เหี้ย มึงคงที่แผ่นซีดีวะเนี่ยน่าจะเอาไปติดหางช้างกูอยากจะรู้ข้างในมึงมีลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยลูกน้องแต่ละคนมึงเหี้ย
ที่นี่มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่หรอก เฮ้ย ถ้าไม่มีใครอยู่ว่าไปก่อนแล้วนะเว้ย เฮ้ย ทำไมกูต้องมาเล่นมุกอะไรกับพวกมึงเลยเนี่ย หรือเป็นใคร
เฮียอาใช่ไหมครับ
ถั่วต้ม
ไม่หิว
ก็ไม่ได้ถามว่าเรื่องหิวไหมบอกว่าถั่วต้มแล้วนี่อาเอง
อ๋อเฮียอาเองถูกต้องแล้ว สวัสดีครับเฮียอา
สมัครลีหรือเป็นใครอ่ะ
ผมดีใจมากเลยผมตามหาเฮียมาตั้งนาน ผมจะมาสมัครเป็นนักมวยที่นี่ครับผมชื่อสมนึกครับ
สมนึก
ผมอยากเป็นนักมวยผมจะหาเงินไปช่วยแม่ครับ
หาเงินไปช่วยแม่
ครับ
นักมวยยอดกตัญญูแม่เป็นอะไร
ตอนแรกเป็นสิวครับ แต่ว่าตอนหลังสิวมันเริ่มอักเสบแม่ผมก็เลยเอาเข็มบ่ง มันเป็นบาดทะยักแล้วก็ลามไปเป็นมะเร็งครับตอนนี้
แม่มึงเป็นสิวฉี่เม็ด
เม็ดเดียวครับเฮีย
เม็ดเดียวทำตรวจใจกูมีเป็นสิบสิบเม็ดกูยังเฉยเลย มองอะไร
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่าหัวแม่โป้งตีนเป็นสิวได้ด้วย
มึงเห็นไหมเล็บขบตรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเรียกมึงเหรอเข้าตรงๆเลยมึงจะมาทำไมเนี่ย
เฮียครับขอความกรุณาให้ผมหน่อยนะครับ
หาเงินไง
ผมอยากเป็นนักมวย ชกเพื่อหาเงินไปช่วยแม่ครับเฮีย
นักมวยยอกกาตังอยู่หาเงินไว้รักษาแม่พอกูรับมาอยู่กับกูได้มีขี้เดืองมากก็ขโมยนมกูไปขายพูดอย่างนี้ทุกคนเลย ไอ้เหี้ยค่ายกูจะไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกวันเนี่ยกูจะเลิกล้มค่ายมวยแล้วกูไม่อยากทำแล้วอ่ะ
เฮียจะเลิกล้มทำไมล่ะครับ
ก็ไอ้เขาอะสิ มันมาเปิดค่ายมวยใกล้ๆวะเนี่ย เลยทำให้ค่ายว่าต้องดรอปถอยหลังลงไป คิดว่าตั้งไปก็สู้มันไม่ได้ ว่าท้อมากๆว่าไม่อยากจะทำค่ายมวยอีกต่อไปแล้วไปสมัครที่อื่นเถอะนะถึงอยู่ได้ก็ไม่นานหรอกนะมันจะมีอนาคตมากกว่าอยู่กับว่า
เฮียไม่รับจริงๆเหรอครับ
ขอให้ด้วย อย่าว่าไม่รับเลยถึงรับก็อยู่ได้ไม่นานหรอกนะไปหาที่อื่นขอให้รีบโชคดีเลยนะ